มาดูหน้าบ้าน มาดูหน้าบ้าน รถเต็มเลยค่ะ มาดูรถเพื่อน ไปเมืองไทยอีกแล้ว ไปเมืองไทยไปหาสาวไทยอีกแล้ว <laughs> แกติดต่อมา แกแกดูทางอันนั้นยังไง ทางติดต่อหาคู่ทางเน็ตไง แล้วทีนี้ ทีนี้ก็เลย ไปหาหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าไปไม่ซ้ำคนนะ แกเลยบอกว่า เวลาแก morning time อ่ะ แกจะไปกินข้าวอ่ะ แล้วผู้หญิงอะนอน แกบอกว่าไม่ลุกขึ้นไปกับแก ที่พอไปไปได้สองอาทิตย์ แกก็คบหาคนใหม่ <laughs> แล้วทีนี้พอไป แกก็บอกว่าเหมือนเดิมไม่ไม่ตื่นขนาดนั้นสี่โมงเช้านะตื่นไปหากินข้าวอ่ะ ผู้หญิงก็ไปเหอะฉันจะนอนประมาณเนี้ย แกคบแกก็ประมาณว่าผู้หญิง ก็ทำงานไงพอเข้ามาไปกับแขกเนี่ยเหมือนเขาหยุดไง แต่เขาได้ตังค์ไง ทีนี้ก็เลย แกก็เลย เออ ก็มีเบอร์กันไว้แหละ แต่กลับไปอีกรอบ แกก็คบคนใหม่ <laughs> แล้วทีนี้มันก็ตลกอยู่ทีนี้เราก็เลยบอกว่า เธอไปเมืองไทยใช่ไหม เอา เอารถเธอมาให้ฉันขับหน่อย เขาเลยว่า เธอมีใบขับขี่เหรอ มีรถเธอแค่ออโต้ฉันขับได้ <laughs> เขาก็เลยเอามาไว้มาฝากไว้ แล้วแล้วเขาก็ไป airport ไปลองก่อน แฟนไปลองก่อนไปส่งที่ airport อ่า ทีนี้เราบอกว่า ยืมยืมรถมาทำคลิปหน่อยนะ เราก็บอกยืมรถมาทำคลิปหน่อย <laughs> ทีนี้ เพื่อนอีกคนนึงบอกว่า ใครมาบ้านเนี้ยได้ลงวิดีโอหมดแหละ <laughs> ไม่ไม่ไม่ยอมก็ต้องยอม <laughs> เพื่อนเขามา ก็จริงๆนะ ขนาดขนาดเราไปกับแขกยาวนะ คือสี่โมงเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบนอนดีอ่ะ คือถ้าจะไปอะไปไปเหอะ อาหารเช้าฉันไม่กินฉันไปกินอาหารเช้า มันเวลาเขาประมาณ อาหารเช้าก็หนึ่งโมงเช้าถึงสามโมงนั่นแหละ แต่ว่า เออ แขกเขาก็ late late หน่อย คือถ้าไม่ไม่ทางโรงแรมจัดอะนะเขาก็จะประมาณสี่โมงเช้า แต่ว่าผู้หญิงไทยอะขนาดเราเรายังบอกเออไปเหอะ ฉัน ฉันขอนอนมากกว่าขอกิน <laughs> อะไรเงี้ยเออก็เลยแกก็เลยแบบ เออ ขอให้ฉันคบหลายๆคน ทีนี้พอไปคราวนี้นะ ก็เลยมาเล่าว่า ฉันไปคบผู้หญิงคนที่แล้ว คน คนแรก <laughs> เพราะว่า เพราะว่าแกไปอะหาผู้หญิงคนที่สอง แล้วทีนี้มีปัญหามาแกก็โทรไปหาคนแรก คนแรกก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไปอีกคราวหลังไป คบผู้หญิงคนที่สาม คนสาม สุดท้ายก็ไปหาคน คนแรก อะ ฉันมีปัญหานี้ช่วยหน่อยประมาณเนี้ย ทีนี้ ทีนี้แกก็เลยเออ มาคราวนี้แกบอกว่า กะฉันไปหาคน คนแรกหรืออะไรนี่แหละ ไปหาคนแรก ก็ ก็จริงๆนะ ถ้าให้เราติดต่อให้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ คือถ้าเป็นญาติเราเองคือติดต่อไปแล้ว แล้วเขามีปัญหาเราก็จะเสียไง คือให้เขาลองเองถ้าชอบก็คือคบกันแล้วไปซัมซิงกันแล้วถ้าเกิดโอเคไปด้วยกันได้ก็ ก็จะไม่เสียเราเป็นแบบนี้นะฝรั่งอ่ะ ทางญาติญาติเราอ่ะ เออ ให้ ให้ติดต่อให้หน่อยพอติดต่อแล้ว ไม่ได้คนรวยเลยประมาณเนี้ย ใครก็เขาจะไปติดต่อ สำหรับเราเราคิดว่า เอ้า ถ้ารวยก็เอาไว้สิ ใครจะติดต่อให้คนอื่น ประมาณเนี้ยเรา ถ้าเป็นเรานะ <laughs> เราก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ มีแต่คนบอกติดต่อ ทำไมไม่ติดต่อให้ญาติไง อุ๊ย เราแบบกว่าเราจะหาได้ เราก็ยังหาได้แค่นี้เองเนาะ ทำไมติดต่อให้คนถ้ารวยเราก็จับเองสิ ใช่ไหม พูดอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ตอนนี้เพื่อนแฟนก็ไปหาเอาสาวไทยหมดเลยนะคะ มีครอบครัวหนึ่งนะเขาบอกว่า อย่าไปเจอ อย่าไปเจอรักนะ ใครไปเจอ ใครไปเจอมันเนี่ย เสียผัวนะ <laughs> มันไม่ใช่ความผิดของเรานะ เวลาเราไปบาร์บีคิวหรือไปอะไรเนี่ยเพื่อนๆ เราจะไม่ได้นั่งรอกินนะ เราจะช่วยเขาย่าง มาฉันช่วยเองทำนั่นทำนี่ไง แล้วเผอิญเขาเห็นแล้วก็แบบว่าเราอะ take care ดีอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆเขาก็ไปเลิกกันเอง แล้วก็แฟนเราว่าไม่ใช่ความผิดของเมียกู <laughs> ทีนี้หลายคนนะมาเจอเรา แล้วแบบเขาไปเลิกกันน่ะ ตอน ตอนนี้เราก็เลยไม่ไม่ไปไม่ได้ไปเจอใครอ่ะ เชื่อไหมขนาดเพื่อนแฟนน่ะ พากันเลิกผู้หญิงแล้วไปหาหาผู้หญิงเอเชียกันหมดเลยนะ เออ เราก็งงเหมือนกันแหละ เพื่อนแฟนเกือบจะทุกคนน่ะ แล้วเพื่อนสนิทเขาสี่คน เออสามคน เลิกกันกับเมียหมดเลย สี่คนเลิกกันกับเมียเขาเขาหมดเลย มีแฟนเรานี่แหละแต่งงานช้า แต่งงานช้าแล้วก็ ก็ได้ยาวเลยไง คนอื่นเขาแต่งพอ พอลูกโตเขาก็เลิกกันประมาณเนี้ย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า หาผู้หญิงอื่นค่ะเขาแต่งเร็วนะเขาแต่งเร็วไง มันก็ได้เลิกเร็ว <laughs> เราแต่งช้าไงกับแฟนเป็นคู่ที่แต่งช้าแล้วก็ มามีลูกน้อยไง ทีนี้เพื่อนๆก็เลยได้ได้มาช่วยกันเลี้ยง ต่อแต่ก่อนแฟนก็ไปช่วยเขาเลี้ยงนะตอนมาแรกๆเราก็ช่วยเพื่อนแฟนเพื่อนสนิทเขาอ่ะมีลูกแล้วก็ไปช่วยเลี้ยงช่วยป้อนนมช่วยอุ้มอ่ะ แต่ตอนนี้เขาก็มาเลี้ยงลูกเราช่วยอืมนั่นแหละ มันก็เป็นแบบนี้เนาะ พูดถึงว่าแก๊งแฟน เขาก็มีบ้านมีรถอะไรนะมีรถ คลาสสิกรถเก่า เรียกเราเรียกรถเก่าแต่แฟนบอกว่า รถคลาสสิกเออ เขาก็มีกันแล้วมีบ้านพักตากอากาศกันไงแต่ว่าถามว่าแบ่งปันไหมก็สมถะ อยาก ก็อยากมีอยากได้เงินก็ต้องขอประมาณนี้ไง เป็นแบบนี้ไง สำหรับเราเราเราไม่ค่อยขอใครกินน่ะสำหรับเราอ่ะ มีขนาดเพื่อนสนิทเขาอะนะมาถามว่า แฟนเธอ ให้เงินใช้เดือนละเท่าไหร่เราก็เลยบอกว่า ไม่ได้ให้ใช้เลยฉันก็ พอ เก็บเก็บเอาจากที่เขาให้มั่งแล้วก็ไป ปั่นสล็อตได้ฉันก็เก็บเอาประมาณเนี้ยแล้วก็เขาก็ให้บัตรเครดิตมา ไปซื้อของใช้งี้ไงแต่ถ้าส่งทางบ้าน เขาก็ส่งให้ ตามที่เราเราก็จะไม่ไม่ให้ทางบ้านขนาดที่ว่าเหลือกินเหลือใช้นั่นเราเราให้พอพอเขารู้จากการทำมาหากินไงอย่างส่งให้แค่ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ย สองสามเดือนส่ง หมื่นสองหมื่นประมาณเนี้ยเราไม่ได้ส่งให้แบบว่า งอมืองอเท้าอยู่บ้านใช้เงินเงี้ย เพราะเราเกลียดมากเลยนะเพราะตอนเราตอนที่เราเล็กๆเราก็ดิ้นรนหาเงินด้วยตัวเราเองไงเราก็เลยไม่ชอบสำหรับใครที่ขอเราไม่ทำงานอ่ะ แล้วเราก็จำนะตอนเด็กๆเราเราลำบากยังไงแล้วคนอื่นเห็นแค่เห็นและมองเราเฉยๆแล้วไม่ช่วยอ่ะเราก็จะจำนะว่า เออตอนเด็กๆอ่ะไม่ช่วยเลยนะอะไรเงี้ย พี่น้องเหมือนกันเราไม่ได้สนใจนะเพราะว่า มีมือมีเท้าอย่าขอ อยากเรียนก็ต้องดิ้นรนบ้างไม่ใช่ว่ามาแหมะที่เราคนเดียวสมัยเด็กน้อยอ่ะ เราไม่ได้ขอใครนะ ไปเรียนอ่ะยืมเงินกู้แล้วอ่ะใช้ปิดเทอมก็ไปหางานทำดิ้นรนหางี้ไงเราเห็นตัวเอง ดิ้นรนมาตั้งแต่เล็กๆแล้วโตขึ้นมาเราสบายไงเราไม่อยากให้คนที่สบายตั้งแต่เล็กแล้วโตขึ้นมาลำบากอันนี้มันเรื่องจริงนะสุภาษิตเนี่ยจริงๆครอบครัวเราเหรอ มีเราคนเดียวที่สบายตอนแก่ไม่ได้ ทำงาน เรื่องเงินอย่าไป อะไรมากมาย ไม่ใช่หรอก คือ สำหรับเราอ่ะมีเงินคือ หลังจากนั้นเราเรารู้สึกเบื่อหน่ายอ่ะไม่เหมือนกับ ตอนนี้เราดิ้นรนนะคือชีวิตเราอ่ะเวลามีเงินมาเนี่ยเรารู้สึกเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายกับชีวิตเลยนะเราเรารู้สึกเราเป็นแบบนี้คนอื่นจะว่ายังไงก็แล้วแต่ สำหรับเรามีมือมีเท้าอย่าอยู่นิ่ง